งวดที่แล้วครับพี่ทอพารวยครับ ล่างครับเด่นที่0นะครับ เลขออก 50 ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่5สิงหาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของพี่ทอพารวยนะครับ งวดที่แล้วให้มาครับผมเนาะล่างอย่างเดียวครับผมให้มาครับ เด่นที่0รอง9ครับ เด่นที่0รอง9ครับ มาที่0นะครับ จับคู่ให้บ่เขาครับผมเนาะถ้า FC ทางช่องจำได้ครับผม งวดที่ออก 91 นะครับ เพิ่นให้มา91ล่างเม็ดเดียวครับผม แล้วก็งวดที่ออกอะไรนะ 903 นะไม่ใช่ออก 309 เพิ่นให้มา903 ครับผมเนาะแล้วก็งวดที่ออก 20 ล่างครับ 20 ล่างตรงๆนะครับก็ถือว่าเลขเพิ่นน่าติดตามครับผมเนาะมาแจ้งข่าว FC ทางช่องครับ ขอฝาก FC ทางช่องแน่ครับผมเนาะถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์ครับ เพราะว่าตอนนี้ครับช่องหลักนะครับ ช่องพหัส Channel นะครับผมเนาะตอนนี้ครับ หยุดลงคลิป 2 สัปดาห์นะครับผมเนาะหยุดลงคลิป 2 สัปดาห์ครับ ให้ FC ทางช่องมาติดตามได้ทางช่องพหัสคนเดิมนะครับ ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับ มาดู ของพี่กทมก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าผมลงคลิปไปแล้วครับผมเนาะ FC ทางช่องก็ไล่มาถามเยอะมากครับ ของพี่กทมนะครับ งวดที่แล้วให้มาครับ บนครับ 2 กับ 6 มาที่ 2 ครับ จับคู่เข้าที่ 2552 นะครับ ตัดเล่น 2 ตัวครับ ล่างครับ 50 ตรงๆครับ งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วครับผมเนาะมาดูงวดที่แล้วชุดคัดเน้นก่อนดีกว่าครับนี่ครับ ชุดคัดเน้นครับผมเนาะให้มาครับ 4 2 5 เลขออกครับ 8 5 2 ก็ถือว่าเข้าครับผมเนาะแล้วก็ชุดเต็มก็เข้าที่ 50 นะครับ ของพี่ทอพารวย งวดนี้พี่ทอพารวยให้มาครับ บนครับ เด่นที่ 4 กับ 6 ครับ ชุด 3 ตัวมี 4 หางครับ 940 6 4 7 4 6 0 แล้วก็ 061 ครับ ล่างครับเด่นที่ 3 กับ 6 ครับ 65 69 73 93 ครับ มาดูชุดคัดเน้นดีกว่าครับผมเนาะ ชุดคัดเน้นครับ บนครับเด่นที่4ครับ940เม็ดเดียวครับล่างครับเด่นที่6ครับ65ตัวเดียวเน้นๆนะครับแล้วก็เลขทูบครับ215ครับ215ครับผมเนาะมือนี้ครับผมลงคลิปซาแน่เพราะว่ามือนี้ครับ เดินทางครับผมเนาะ เพิ่งไปส่งแม่น้องคำแพงครับอยู่ที่ด่านตม.หนองคายครับเนาะแล้วก็วันนี้ก็ไปส่งแม่ยายที่ตม.หนองคายเพิ่งกลับมาถึงบ้านครับผมเนาะ ไปประมาณ9 โมงเช้าเพิ่งกลับมาถึงตอนนี้ครับผมเนาะ ลงคลิปซาแน่ครับผม มาครับผมเนาะเดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมมาดูของ พี่ทอพารวยดีกว่า เอาล่างอย่างเดียวไปก่อนนะครับล่างอย่างเดียวนะครับ ของพี่ทอพารวย นี่ครับ งวดที่แล้วเห็นไหมครับผมเนาะ ให้09เลขออก50ครับแต่ว่างวดก่อนนะครับถ้าใครจำได้ครับเพิ่นให้มา91ล่างเม็ดเดียวครับผมเลขก็ออก91ครับ ส่วนชุดบนนะครับงวดที่แล้วชุดบนครับ ชุดบนหลักร้อย8 2 3มา8นะครับ หลัก10หลักหน่วยไม่มาครับผมเนาะนี่ครับไหมา2 4 5ครับผมเนาะ ถ้าตัดเล่น2ตัวก็เข้าที่52นะครับ แต่ว่าคลิปนี้ เอาล่างไปก่อนครับผมเนาะ เอาล่างไปก่อนนะครับของพี่ทอพารวยนะครับ ของพี่ทอพารวย เลขล่างครับงวดนี้ครับ ล่างครับเด่นที่6ครับ หลัก10ล่างครับ6 2 3ครับ หลักหน่วยครับ1 2 3 4ครับ6 1 6 2 6 3 6 4ครับแล้วก็2 4แล้วก็3 1ครับเน้นที่6 1 6 2ครับ มาครับผมเนาะ จะมาเขียนให้ FC ทางช่องครับของพี่ทอพารวยนะครับ พี่ทอพารวยงวดที่แล้วให้ล่าง เด่นที่0รอง9มาที่0นะครับ มาดูชุดล่างก่อนดีกว่า ล่างครับ พี่ทอพารวยนะครับ พี่ทอพารวย ล่างครับ เด่นที่6ครับ ล่างครับเด่นที่6นะครับ หลัก10ล่างครับ หน่วยล่างครับ หลักสิบล่าง หลักหน่วยล่างครับ หลักสิบมี6มี2มี3ครับ หลักสิบมี6มี2มี3ครับ หลักหน่วยครับ หลักหน่วย1 2 3 4ครับ หลักหน่วย1 2 3 4ครับ ล่างให้มา6คู่นะครับ ล่างให้มา6คู่ครับผมเนาะ เน้นให้2คู่ครับ มี6 1 6 2 6 3 6 4 2 4 3 1ครับ นี่ครับ เพิ่นวงกลมให้ครับ วงกลมที่ 6 2 6 3 ไม่ใช่ 6 1 6 2ครับผม นี่ครับ วงกลมให้ 6 1 6 2ครับ ลงวันที่ 16/8/68 ครับ มาครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอครับผม มาแคปหน้าจอนะครับ ของพี่ทอพารวยนะครับ ของพี่ทอพารวย เอา โอเคครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผม นี่ครับ เอาล่างอย่างเดียวไปก่อนนะครับ ล่างอย่างเดียวไปก่อนครับ นี่ครับ กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ